สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะจ๊ะเข้าสู่ไปให้สุดหยุดที่ติ
เย้
อ่ะก็ เป็นการ comeback ของอ่ะให้คุณเธอพูดแล้วกันนะคุณเธอ
ก็อย่างเราเนี่ยเป็น SM Stan เนาะเป็นทาสรักตึกชมพูเนาะก็ตามมาบ้างว่าแบบอย่างศิลปินวงนี้เนี่ยเขาเนี่ยได้แบบเข้ากรมแล้วก็ออกกันมาบ้างแล้วก็อาจจะหายไปจากเข้ากรมเนี่ยเท่าที่เรารู้นะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดเนี่ยก็อย่าว่าเรานะเพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ตามวงผู้ชายก็คือตามแต่วงผู้หญิงเนาะอ่ะก็คือวงนี้เนี่ยก็คืออย่างที่เราได้เห็นสมาชิกบางท่านเนี่ยเขาก็จะไปอยู่
อ่าฮะ ใช่
SuperM
ก็คือแทมิน
ใช่ก็คือการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ SHINee เออ
SHINee ก็คือเป็นการ comeback ในรอบ 2 ปีแบบครบ 4 คนของ SHINee นั่นเองนะจ๊ะ
ใช่
ก็ถือได้ว่าแบบหลายๆคนก็คงรอคอยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คือไปเข้ากรมกันมาอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เดี๋ยวอันเนี้ยส่วนตัวก็คือ เพิ่ง ถ้าทุกคนเคยดูอ่ะถ้าทุกคนเคยดูช่องฉันนะทุกคนจะรู้ว่าแบบฉันเพิ่งเข้าวงการ
อืม
K-pop เนาะเพราะฉะนั้นน่ะก็จะแบบว่าทำความต้องแบบทำความรู้ทำความเข้าใจค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าแต่ละแบบหลายๆวงอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยที่จะตามอะไรเลยแต่ว่าอย่าง
อ่า ใช่
SHINee อ่ะก็เคยฟังบ้างอย่าง Ring Ding Dong อะไรอย่างงี้ก็คือนานแล้วอ่ะ
อ่า ก็อยากก็คือจะบอกว่าพลเนี่ยเป็นติ่งในยุคแบบ
ติ่งหน้าใหม่ 2020 ตอนปลาย
ใช่เป็นยุคแบบในเคป๊อปรุ่นแบบรุ่น3รุ่น4อะไรไปแล้วเนี่ยแต่เราเนี่ยคือมาตั้งแต่รุ่นแบบรุ่น
เออ
top top เลยรุ่น SJ รุ่น Girl Gen รุ่น Wonder Girl อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะอยู่ตั้งแต่ชุดนั้นมา
ใช่แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คืออ่ะอย่างแทมินเราก็ react กันไปหลายรอบแล้วจาก SuperM จาก
เอ็มใช่
การโซโล่
โซโล่โซโล่อะไรก็ว่าไป
ใดๆอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะก็ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับกลับไปให้สุดหยุดที่ติ่งเพลง Don't Call Me จาก
Don't call me
SHINee
SHINee อืมใครกันเอ่ย มินโฮโอ้โห
พี่มินโฮ กล้ามนะ
กล้ามเนาะ พี่ออนยู
แทม
แทมิ นแล้วก็พี่คีโอ้โอ้ฉันชอบไอ้นี่มากเลยนะชอบขนนกที่หัวมาก
แล้วก็ พอดู teaser คือให้พี่คี
Check this out, y'all.
โอ
I want you back, don't call me.
้
I keep saying next time and I'm saying you're like.
เนี่ยเขาเท่มากนะ
깊어진 밤 집요한
อย่า
ว้าว
It's your calling. 고집스럽 고지독하지. 그게 바로 너 stay cold. 넌 쉽게 포기 못
โอ้โห
그 손길 버리지 못해. 온종일 내 이름만 서치해. 내 흔적들을 찾아 핥아대.
อุ้ย
내 아침을 망치곤 해. 패턴은 뻔해.
โอ้โห
빨 리 꺼줄래.
ชอบเครื่อง หัวของ
I know where you came from.
คีมาก
나의 shawty 사라져줄래 저리.
โอ้ย
Don't think about calling. 넌 못 바뀌겠지. 집착뿐이겠지. 나처럼 잘한 사람 없을 거니까 너도 참 피곤했지. 전부 꾸며대니 머릿속 꽤나 어려웠을 거야. Mr. One.
โอ้โห
You know you waste my time. 느껴봐 넌 최악이야.
อะไรกันเนี่ย
หน้าแบบเหิมมากเลยอะ
ใช
끝났어 너의 love.
่
Don't want it now. 사랑하면 보내줘. Don't want it now.
โอ้โห
계속 말 하잖아. Next time은 없어 in your life. 네 사랑은 이제 안
ฉันว่าจะโดนคีตกแหละ
지워 다 잊어버려 제발.
อ่า
난 널 몰라. So 네
ว้ามินโฮช็อตอย่างนี้ดีมาก โอ้โห
โอ้มุมนี้ดีมุมนี้มุมนี้ดีมากมุมนี้ดีมาก
버려 trash. 진짜 늦었다니까. 널 믿지 않아. You know why. 날 속였다는 걸 알아. 걸 알아. 비극은 왜 사랑이 몹신데
ว้า
ว้า
ว
집착뿐이겠지. 나처 럼
โอ้ my god
미쳤어 넌. You know you waste my time. 느껴봐 넌 최악이야.
Oh my god Oh my god
When I hate you come. 끝났어 너의 love. Don't want it now.
โอ้โห
계속 말하잖아. Next time은 없어 in your life. 네 사랑은 이제 아니야. 지워 다 잊어버려 제발. 난 널 몰라. So 네 척하지 마. 아직
ว้าว
อ่า
포기 못했 니
ตอนแรกนึกว่าเป็นหิมะนะแต่ไม่ใช่
지워버렸어. I'm gonna save my love.
โอ้ high note
โอ้ขนลุกเพราะไฮโนเมื่อกี้ขนลุกมาก
โอ้ย
ย่า
For the next call. Sorry, the number you have called has been disconnected.
อ่า
난 찾을 거야 love. 더 아름다운 지독했던 너와 나 잊을 수 있는 계속 말하잖아. Next time은 네 사랑은 이제 아니야. 지워 날 잊어버려 제발. 난 널 몰라 So 네 전화하지 마.
ว้าว
อ่า
โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆแบบ
อ่า ฮะยังไง
มันแบบ คือด้วยสไตล์เพลงสไตล์ MV อย่างเงี้ยคือ แทบจะไม่ค่อยเห็นแบบ SM ทำแบบนี้เลยนะ จากที่แบบติ่งๆมาคือแบบว่า ปกติจะเป็นเพลงแบบใสๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นวงผู้ชายก็แบบแต่ถ้าเป็น EXO ก็แบบเท่ๆอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบ โหขนลุกมากแบบ
ท่อนฮุกติดหูนะ
ใช่ท่อน ฮุก
Don't call me ตอนนี้ Don't call me Don't call me อยู่นั่นแหละ
แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งที่ชอบใน MV เนี่ยคือตอนที่แบบมันเป็นช่องว่างๆไปแล้วก็แบบเหมือนเป็นภาษาอังกฤษที่พูดว่าแบบเลขหมายที่ท่านเรียกอะไรอย่างเงี้ยถ้าแปลแล้วเลขหมายที่ท่านเรียกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ่า อ่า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 
oh my god คือคอนเซปต์ดีมาก
ก็ถือหมายเหมือนเท่าที่ไปเลื่อนอย่างวันนี้เลื่อน Twitter ใช่ไหมก็แบบก่อนที่เราจะถ่ายอะไรเงี้ยก็แบบว่ามีหลายๆคนก็แบบว่าเฮ้ยสมศักดิ์ศรีกับการแบบ comeback เพราะว่านี่คือ
อืม
SHINee แล้วนี่คือแบบว่าคืออีกหนึ่งวงที่ถือได้ว่าแบบ ตัวท็อปอ่ะ
ใช่เขาฉันเคยเห็นคนแบบว่าคนในทวิตอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะเขาบอกว่าถ้าเปรียบ
ใช่
ถ้าเปรียบว่าวงการเคป๊อปเนี่ยเป็นราชวงศ์ใช่ไหมแบบราชวงศ์ SHINee นี่คือเจ้าชายแห่งเคป๊อปเลย
อ่า อ่า
ถ้าเคยที่เคยอ่านมานะทุกคน
แล้วก็แบบว่า คืออันจริงอะอย่างแทมินอะเราก็ค่อนข้างที่จะแบบโอเค
อ่า
ชอบอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่ว่ามาดู MV เนี้ยรู้สึกว่าพี่แทมินคือหล่อมาก
ใช่แล้ว
แล้วก็ แบบว่าก็คือแล้วก็อีกคนก็คือให้พี่คีนะคะตอนนี้ปักหมุดไปแค่สองคนนะคะยังไม่ได้เลือกเมน
อ่าแล้วก็พูดถึงเมื่อกี้เธอพูดถึงแทมินใช่ไหมฉันนะมีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเพลงเนี้ยแทมินจะหล่อมากแต่ความเซ็กแอปเพียวของแทมินก็ยังแบบ
อืม อ่าอ่าอ่า แต่ sex appeal อีกคนหนึ่งที่ต้องยอมก็คือมินโฮนะ
มัน ใช่มินโฮก็คือเปิดมานี่แบบ
มินโฮนะ
ขอร้องอ่ะใส่เสื้อไม่ไหวขอร้องใส่เสื้อ
<laughs> เออแล้วก็ต้องเห็นอันเนี้ยให้ที่ติดตามมาก็คือเป็นการ comeback แบบว่ามีอัลบั้มเต็มด้วย
ใช่อัลบั้มเต็ม
เรามารอติดตามว่าอันเนี้ยเพลงแรกของอัลบั้มเต็มเป็นอัลบั้มที่7มั้งเท่าที่
อ่าเป็นเพลงไตเติ้ล
เออแล้วเรามารอดูกันว่าเพลงต่อไปเนี่ยจะมีอะไรไหมหรือว่าจะมีออกมาให้แบบเราได้ติดตามอะไรกันต่อหรือเปล่า
อืม อ่าเมื่อกี้พูดครบสมาชิกแล้วค่ะพี่อนยูพี่อนยูพี่อนยูเพลงนี้คือแบบหล่อแต่ก็มีความน่ารักหวานหวานอยู่ด้วย
อ่า อ่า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 
ฉันชอบตอนที่ฉากนางไม่รู้ว่าใช่นางหรือเปล่านะแต่
หิมะเหรอ
ถือโลเออถือร่ม
ถือ อ่ะถือร่มไม่รู้ว่าหิมะหรือฝนแล้วเนี่ย
ฝนนั่นแหละอาจจะรู้สึกว่าดีมากคือแบบเป็นเจ้าชายมาก
อ่า อ่ะก็ประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่มีคอมเมนต์เมาท์มอยพูดคุยต่างๆนะจ๊ะ คอมเมนต์บอกกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย หรืออยากให้เรา reaction อะไรนะครับ ก็แบบว่าบางทีเราอาจจะตกหล่นไปบ้างหรืออะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ reaction ให้กับทุกคนเลยนะครับ แล้วก็
หรือว่าแป๊บนึง
อ่ะยังไง
หรือว่าใครเนี่ยแบบมีข่าวสารอะไรที่แบบวงตัวเองเนี่ยจะใกล้จะ comeback แล้วเนี่ยมาบอกช่องเราก็ได้นะเพื่ออยากให้ช่องเราเป็นกระบอกเสียงที่ทำให้เราสองคนเนี่ยแบบเข้าไปสู่ด้อมของคุณได้ก็
อ่า
เราสองคนก็จะยินดีต้อนรับมากๆเอ้ยเราสองคนก็จะยินดีที่จะเข้าไปตามคำเชิญของคุณเลย
ยินดี <laughs> อ้ออ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใคร ก็ถ้าดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับไปให้สุดอยู่ที่ติ่งนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย